สวัสดีค่ะ เด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ เด็กๆก็ได้มาพบกับคุณครูน้อยอีกครั้งแล้วนะคะ เด็กๆยังเรียนรู้หน่วยต้นไม้กันอยู่นะคะ เด็กๆ วันนี้นะคะ เด็กๆก็จะเรียนเป็นเรื่องที่3แล้วนะคะ เรื่องที่3ในวันนี้ที่เราจะเรียนคือ ลักษณะของใบไม้ต่างๆนะคะ เด็กๆ เด็กๆคะแต่ก่อนที่เด็กๆจะมาเรียนรู้กัน เรามาเคลื่อนไหวร่างกายกันนะคะ เด็กๆ วันนี้คุณครูน้อยก็มีเพลง กิ่งก้านใบมาให้เด็กๆได้เคลื่อนไหวนะคะเด็กๆคะเด็กๆนะคะทำท่าตามคุณครูน้อยแล้วร้องเพลงพร้อมไปกับคุณครูน้อยเลยนะคะดักคอกันไปนะคะเด็กๆเริ่มเลยค่ะ กิ่งก้านใบฟ้าฟ้าใบก้านกิ่งกิ่งก้านใบฟ้าฟ้าใบก้านกิ่งฝนตกลงมาจริงๆฝนตกลงมาจริงๆช้าช้ากิ่งก้านใบก้านใบฟ้าฟ้าใบก้านกิ่งกิ่งก้านใบฟ้าฟ้าใบก้านกิ่งฝนตกลงมาจริงๆฝนตกลงมาจริงๆช้าช้ากิ่งก้านใบช้าช้ากิ่งก้านใบ สนุกไหมคะเด็กๆเด็กๆได้เคลื่อนไหวร่างกายกันไปแล้วนะคะ รู้สึกเหงื่อออกเลยร่างกายเราจะได้แข็งแรงนะคะเด็กๆต่อไปนะคะเรามาเรียนรู้กันเลยค่ะลักษณะของใบชนิดต่างๆ ใบทำหน้าที่สร้างอาหารหายใจและคายน้ำ เด็กๆมารู้จัก ส่วนประกอบของใบกันนะคะ ก้านใบ เส้นกลางใบ ขอบใบ ปลายใบ ใบไม้ก็จะมีรูปร่างลักษณะที่แตกต่างกันไปนะคะเด็กๆเรามารู้จักรูปร่างลักษณะของใบไม้กันเลยค่ะ ใบไม้รูปกลม ใบไม้รูปรี ใบไม้ รูปเรียวยาว ใบไม้รูปแฉก ใบไม้รูปหัวใจ นอกจากนี้ยังมีลักษณะขอบใบไม้ที่แตกต่างกันเช่นขอบเรียบ ขอบหยัก ขอบเว้าเป็นแฉกๆขอบเป็นคลื่น เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆเด็กๆก็ได้รู้จักลักษณะรูปร่างของใบไม้ ไปกันแล้วนะคะ ว่ามีรูปร่างลักษณะแบบใดกันบ้างเราจะเรียนรู้คำว่าใบไม้เด็กๆมาสะกดกับคุณครูน้อยค่ะบอไอใบ
บอไอใบ
มอไอไม้ไม่โทไม้
มอไอไมไม่โทไม้
ใบไม้
ใบไม้
สระที่เด็กๆได้เรียนรู้วันนี้ก็คือสระไอไม้ม้วนและสระไอไม้มรา ภาษาอังกฤษวันนี้นะคะคำว่า leaf ใบไม้เด็กๆมาสะกดคุณครูน้อยค่ะ L
L
E
E
A
A
F
F
leaf
leaf
ใบไม้
ใบไม้
เด็กๆคะเด็กๆสังเกตที่คำว่า leaf นะคะตัวอักษรตัวแรกคือตัว L เด็กๆมาช่วยครูน้อยเลือกค่ะ L พิมพ์เล็กตรงกับข้อไหนนะคะข้อ A หรือข้อ B คะเด็กๆเก่งมากเลยค่ะเด็กๆตัว
ข้อ B ค่ะ
L พิมพ์เล็กและพิมพ์ใหญ่จะเขียนไม่เหมือนกันนะคะเด็กๆเด็กๆคะคณิตศาสตร์วันนี้นะคะคุณครูน้อยจะให้เด็กๆนับจำนวนใบไม้นะคะแล้วให้เด็กๆโยงเส้นไปหาตัวเลขไทยตามจำนวนนั้นนะคะเด็กๆเด็กๆมองมาดูที่ข้อที่1ข้อที่2ข้อที่3และฝั่งขวามือของเด็กๆเด็กๆก็จะมีกอไก่ ขอไข่ คอควายเดี๋ยวเด็กๆตอบคุณครูน้อยนะคะว่าแต่ละกลุ่มจะตรงกับข้อไหนนะคะข้อ1 1 2 3 4 5 6ใบไม้มีเท่าไหร่คะ6ตรงกับข้อไหนคะเด็กๆ
ขอไข่ค่ะ
เก่งมากค่ะต่อไปนะคะข้อ2นะคะนับใบไม้กันค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8มีกี่ใบคะ8ใบตรงกับข้อไหนคะเด็กๆเก่งมากเลยค่ะต่อไปนะคะเด็กๆข้อ3นะคะมาช่วยคุณครูน้อยนับใบไม้กันค่ะ1
คอควายค่ะ
2 3 4 5 6 7 8 9 10ได้กี่ใบคะเด็กๆ10ใบตรงกับข้อไหนคะเด็กๆเก่งมากเลยค่ะเด็กๆเด็กๆได้รู้จักจำนวนเลขไทยแล้วนะคะไหนเด็กๆทบทวนกันค่ะ1
กอไก่ค่ะ
2 3 4 5 6 7 8 9 10เก่งมากค่ะเด็กๆวันนี้นะคะให้เด็กๆนะคะเตรียมหนังสือธรรมชาติรอบตัวเด็กนะคะ แล้วก็ กระดาษลักษณะของใบไม้นะคะเด็กๆ 9แบบไหนก็ได้นะคะเด็กๆแล้วก็ใบไม้ ใบไม้นะคะเด็กๆให้เด็กๆนะคะ นำใบไม้ที่มีใบ เล็กๆนะคะเพื่อที่เราจะมาติดได้นะคะใบไม้ลักษณะต่างๆ5ใบนะคะเด็กๆนะคะ เรามาทำกิจกรรมสร้างสรรค์กันก่อนเลยนะคะเด็กๆเด็กๆเดี๋ยวมานะคะเด็กๆเด็กๆจะเห็น กระดาษลักษณะของใบไม้ใช่ไหมคะจะมีตัวเลข ทั้งหมดอยู่5ตัวคือเลข1 2 3 4 5ตรงนี้นะคะตัวเลขเหล่านี้นะคะให้เด็กๆนะคะนำใบไม้ที่เราหามา ได้นะคะเห็นไหมคะลักษณะของใบไม้มันก็จะแตกต่างกัน นำใบไม้นะคะแล้วให้เด็กๆทากาวติดไปที่ ใบไม้ก่อนนะคะถ้าจะให้อยู่ติดแน่นนะคะเด็กๆ ใช้กาวลาเท็กซ์จะติดได้ดีกว่า กาวน้ำนะคะเด็กๆ อย่างนี้นะคะพอเด็กๆทากาวที่ใบไม้นะคะเด็กๆเห็นเลขหนึ่งไหมคะ เด็กๆก็ติดใบไม้มาที่เลขหนึ่งนะคะ กด ต่อไป นี่นะคะใบที่สองเห็นไหมคะอันนี้จะเหมือนรูปหัวใจใช่ไหมคะเด็กๆลักษณะเหมือนรูปหัวใจ เด็กๆก็ติดแบบนี้ให้ครบ5ใบเลยนะคะเด็กก็จะได้แบบนี้นะคะเห็นไหมคะลักษณะของใบไม้มันก็จะแตกต่างกันใช่ไหมคะจากนั้นนะคะเด็กๆทากาว ขอบนี้นะคะ ก็ดูนะคะเห็นไหมคะใบไม้จะมีลักษณะที่แตกต่างกันมีสีที่แตกต่างกันเด็กคะเขียนชื่อของเด็กๆด้วยนะคะเด็กๆแล้วเด็กๆก็ดูนะคะเห็นไหมคะใบไม้จะมีลักษณะที่แตกต่างกันมีสีที่แตกต่างกัน สีเหลืองนี่ไหมคะอันนี้ก็เป็นใบไม้ที่ร่วงหล่นลงมาแล้ว เด็กๆคะ เรามาทำ ธรรมชาติรอบตัว กันนะคะเด็กๆวันนี้นะคะให้เด็กๆเปิดไปที่หน้า 16 นะคะ เด็กๆเปิดหน้านี้นะคะเราจะเรียนรู้เรื่องใบไม้มากคุณค่านะคะเด็กๆคำสั่งอ่านคำศัพท์และลากเส้นภาพคนให้สัมพันธ์กับภาพใบไม้ที่กำหนดให้เด็กๆเด็กๆดูนะคะมีคนทั้งหมดกี่คนคะ1 2 3นี่นะคะ แล้วในช่องใหญ่นี้นะคะเด็กๆก็จะมีใบตองเห็นไหมคะใบตองเป็นใบที่ใหญ่ มีใช้ทำประโยชน์ได้มากมายเช่นทำขนมทำกระทง ใบจาก แล้วก็ใบชะพูนะคะเด็กๆมาดูยายคนนี้นะคะ ยายอยากได้ ใบ มาห่อขนมใบอะไรคะเด็กๆที่ใช้ห่อขนม ใบตองใบตองลักษณะแบบนี้นะคะใบตองจะได้มาจากไหนนะ เด็กๆก็ลากตามไปก็คือใบตองเราก็จะได้มาจากต้นกล้วยใช่ไหมคะต่อไปคุณตา ตาอยากได้ใบ มาห่อเมี่ยงกิน เด็กๆคะ เมี่ยงเป็นอาหารชนิดหนึ่งนะคะจะห่อด้วยใบไม้แล้วก็ วางอาหารใส่ไปในใบไม้เราจะใช้ใบชะพูนี่ใบแบบนี้นะคะเด็กๆมาช่วยคุณน้อยดูสิคะเอ๊ะต้องลากไปยังไงคะใบชะพู เด็กๆเจอยังคะเด็กๆก็ลากไปนะคะเราก็ลากมาที่ใบชะพู ท้ายนะคะ คุณพ่ออยากได้ใบ มามุงหลังคาบ้านเคยเห็นไหมคะ อย่างเช่นหลังคาบ้านที่ทำจากใบไม้ก็จะเป็นเขาใช้ใบจากใบจากเป็นเรียวๆแบบนี้นะคะ เรามาดูซิ อยู่ตรงไหนนะใบจากเด็กๆก็ลากมานะคะคุณพ่อพาคุณพ่อไปเก็บใบจากหน่อยค่ะ เด็กๆก็จะได้แบบนี้นะคะ เห็นไหมคะเด็กๆใบไม้ก็จะมีลักษณะที่แตกต่างกันแล้วก็มีคุณค่า เอามานำมาใช้ในการห่อขนมหรือนำมารับประทานแล้วก็ นำมาทำเป็นที่อยู่อาศัยทำหลังคา นี่คะประโยชน์มากมายเลยค่ะ เด็กๆมาดูหน้า 17 กันนะคะเราจะเรียนรู้สีจากธรรมชาตินะคะเด็กๆคุณครูน้อยก็ได้เตรียมสิ่งของมาแล้วนะคะเด็กๆก็จะมี แครอท ดอกอัญชัน ใบเตย แล้วก็ ขมิ้น นี่นะคะ อันนี้เป็นพืชพันธุ์ที่ได้จากธรรมชาตินะคะเด็กๆซึ่งดอกไม้พืชผักเหล่านี้นะคะจะมีสีเฉพาะตัวแต่เด็กๆอยากรู้ไหมคะว่าจะมีสีอะไรบ้าง แครอทจะมีสีอะไร ดอกอัญชัน ใบเตย แล้วก็ขมิ้นเราจะได้สีอะไรนะ เดี๋ยวเรามาทำการทดลองกันเลยนะคะเด็กๆเรามาเริ่มต้นที่แครอทนะคะเด็กๆจะได้สีอะไรนะ สีอะไรคะเด็กๆ
สีส้มค่ะ
ต่อไปนะคะเด็กๆดอกอัญชันนะคะเด็กๆจะได้สีอะไรนะคะ คิดไว้หรือยังเรามาทำการทดลองค่ะ สีอะไรคะเด็กๆสีม่วงนะคะต่อไปเด็กๆเรามาดูใบเตยนะเด็กๆคิดไว้ค่ะสีอะไรคะเด็กคิดว่าใบเตยมีสีอะไรคะเด็กๆใช่ไหมเรามาทำการทดลองใบเตยสีอะไรนะ
สีม่วงค่ะ สีเขียวค่ะ
ได้สีอะไรคะเด็กๆ
สีเขียวค่ะ
สีเขียวนะคะเด็กๆต่อไป ขมิ้น ขมิ้นนะคะเด็กๆคิดว่าขมิ้นมีสีอะไรนะ สีอะไรคะเด็กๆสีส้มใช่ไหม
สีส้มค่ะ ค่ะ
เรามาทำการทดลองค่ะขมิ้นจะได้สีอะไรนะ สีอะไรคะเด็กๆ
เป็นสีเหลืองค่ะ
เห็นไหมคะ ขมิ้นเมื่อเรามาทำเป็นสีนะคะเราจะได้สีเหลืองนะคะเด็กๆคราวนี้นะคะเด็กๆมาดูที่แบบฝึกหัดนะคะเขาให้เด็กๆนะคะระบายสี ระบายสี แก้วน้ำให้สัมพันธ์กับภาพพืชด้านล่างนะคะเด็กๆเราได้ทำการทดลองกันแล้วเด็กๆทราบแล้วนะคะพืชแต่ละชนิดจะได้สีอะไรเด็กๆก็จะได้แบบนี้นะคะแครอทสีอะไรคะเด็ก
สีส้มค่ะ
ๆดอกอัญชันนะคะเด็กๆแล้ว
สีม่วงค่ะ
ใบเตยล่ะคะเด็กๆแล้วขมิ้นล่ะคะเด็กๆ
สีเขียวค่ะ สีเหลืองค่ะ
ระบายได้ไหมคะ นอกจากนี้นะคะเด็กๆยังทำการทดลองได้ด้วยตัวเองนะคะเด็กๆนำดอกไม้หรือใบไม้พืชผักที่บ้านของเด็กๆนะคะมาระบายสีทดลองดูได้นะคะ เด็กๆก็ได้เรียนรู้แล้วนะคะลักษณะของใบไม้ซึ่งใบไม้แต่ละต้นก็จะมีลักษณะใบที่แตกต่างกันนะคะเด็กๆเมื่อเด็กๆทำงานปฏิเสร็จแล้วและการบ้านเสร็จแล้วนะคะอย่าลืมนะคะเด็กๆส่งรูปถ่ายให้คุณครูและเพื่อนๆของเราดูในไลน์กลุ่มด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่นะคะ ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย